ที ซี Pharmaceutical เป็นชื่อบริษัทตั้งแต่ สองสี่เก้าเก้า ที่คุณพ่อท่านตั้งไว้แล้วอย่างหนึ่งก็คือขยันความสู้แล้วก็มีปัญหาอะไรไม่เคยยอมแพ้คำพูดติดปากท่านก็คือว่ามันไม่เห็นยากมันยากตรงไหน
กฤษณะทัวร์ยกล้อสัปดาห์นี้มาเยี่ยมชมอาณาจักรธุรกิจเครื่องดื่มแสนล้านของตระกูลมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของเมืองไทยด้วยมูลค่าทรัพย์สินกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทจากการจัดอันดับล่าสุดโดยนิตยสาร Forbes แห่งสหรัฐอเมริกาวันนี้ครับกฤษณะทัวร์ยกล้อได้มาสัมภาษณ์พูดคุยกับทายาทคนสำคัญของคุณเฉลียวอยู่วิทยาผู้สร้างตำนานเครื่องดื่มกระทิงแดงจนกลายเป็นธุรกิจของคนไทยที่ดังไกลไปทั่วโลกมาชมมาฟังและมาพูดคุยกันกับคุณสราวุฒิอยู่วิทยาประธานเจ้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจ TCP ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องดื่มกระทิงแดงและ RedBull เครื่องดื่มให้พลังงานที่มีส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับหนึ่งของโลกยุคปัจจุบันครับ สวัสดีครับสราวุฒิคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับผม
บ โอ้วันนี้กฤษณะทัวร์ยกล้อก็มาเยือนอาณาจักร TCP for All
โอ้ยินดีครับผมยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
แม่ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณคุณสราวุธนะครับที่ได้ทำออฟฟิศที่ปรับโฉมใหม่เป็น
ครับผม
Friendly Design
คือจริงๆผมว่าองค์องค์กรยุคใหม่อ่ะเราก็ต้องมี inclusive เนอะคือต้องสำหรับทุกทุกคนตอนนั้นที่เรา renovate ตึกใหม่เนี่ยเราก็คุยกับดีไซเนอร์แต่ต้นว่าเราอยากให้ทุกส่วนขององค์กรมันสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้กับทุกคนในทุกกลุ่ม
ก็นี่ก็เป็นสำนักงานใหญ่เป็นที่มาของตำนานเครื่องดื่มกระทิงแดงที่นี่เลยเหรอครับแล้ว
กระทิงแดงใช่ ที่นี่ครับ
TCP นี่ยิงย่อย่อมาจากอะไรครับ
จริงๆมันมาจาก ที ซี Pharmaceutical ก็เป็นชื่อบริษัทตั้งแต่ สองสี่เก้าเก้า ที่คุณพ่อท่านตั้งไว้เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด ที ซี Pharmaceutical เพราะตอนนั้นท่านทำธุรกิจยา
ครับ
ที ซี เนี่ยจริงๆย่อมาจากไทยเจริญเพราะตอนนั้นคุณพ่อเริ่มทำงานเนี่ยอายุน้อยๆก็ไปทำงานร้านขายยาของพี่ชายตอนนั้นเข้าใจว่าเป็นร้านขายยาชื่อไทยเจริญท่านก็เลยเอาชื่อ
เออ
ทีซี
อืม
มาตั้งเป็น ที ซี Pharmaceutical
คุณพ่อท่านคุณเฉลียวนี่มาแบบเสื่อผืนหมอนใบ
ถ้าเป็นเสื่อผืนหมอนใบเนี่ยจะเป็นคุณคุณปู่
แต่ก็มาแบบนั้นเลยใช่ไหมฮะ
มาจากไหหนำมาจากไหหลำใช่แล้วคุณพ่อก็มาเกิดที่เมืองไทยนะครับแต่ว่าก็มีการศึกษาที่เมืองไทยแต่ว่าครอบครัวก็ไม่ได้ไม่ได้มีฐานะอะไรมากมายก็ต้องสู้ชีวิตผ่านมาหลายอาชีพแล้วก็ขวนขวายด้วยตัวเองก็ต้องยอมรับว่ายุคนั้นก็คือขยันสร้างเนื้อสร้างตัว
อ๋อ ครับ อืม นี่แต่คุณพ่อเฉลียวนี่ท่านหารูปยากมากเลยนะท่านท่านไม่ค่อยชอบถ่ายรูปหรือไงฮะ
ไม่ถ่ายครับ ไม่ชอบถ่ายรูปไม่ชอบถ่ายรูปไม่ชอบออกงานในอินเทอร์เน็ตก็แทบจะจะเจอรูปเดิมๆตลอดเพราะว่าท่านไม่
เออเป็นแปลกมากเลยนะฮะอ๋อ ใช่ไหมฮะ
ทีวีท่านก็ไม่ค่อยออกอะไรอย่างเงี้ยงานสังคมท่านก็ไม่ไปถ่ายรูปกันก็ไม่ค่อยทำงานท่านมีความสุขกับการทำงานถ้าทำพูดท่านเลยนะ
แล้วฮะ ครับ
เสียเวลาคือท่านบอกว่าเอาเวลาเอาเวลาไปทำอย่างอื่นก็เอาเวลามาทำงานดูโรงงานดูฝ่ายขายดูอะไรนั่นได้ประโยชน์มากกว่าและสนุกมากกว่าคือตัวท่านเองท่านสนุกแบบนั้น
แล้วโอ้โห แล้ว อ๋
หลายท่านบางทีก็จะถามว่าคุณเฉลียวทำไมไม่หาความสุขใส่ตัวบ้างมีเงินตั้งเยอะแยะทำไมไม่หาความสุข
นี่ตอนรวยแล้วสำเร็จแล้วนะ
อ่ามีสำรวจแล้วอะไรท่านก็จะบอกว่าเอาก็เนี่ยสุขแล้วทุกวันนี้สุขแล้วนะก็มีความสุขอยู่แล้วก็อยู่กับงานอยู่กับนั่นเสาร์อาทิตย์พอมีเวลากับครอบครัวได้บ้างอะไรเงี้ยอันนั้นคือความสุขของท่าน
อ๋อ ผมเคยอ่านประวัติท่านอ่ะเห็นบอกว่าตอนสมัยท่านอยู่ท่านยังแข็งแรงตรวจโรงงานเนี่ยท่านก็ใส่เสื้อผ้าธรรมดา
ขี่จักรยาน ครับ
บางทีรปภยังไม่รู้จักเลย
อันนั้นเรื่องจริงชุดที่ท่านแต่งก็จะเป็นกางเกงแพรนะท่านจะแต่งกางเกงแพรหรือปกติเสื้อสบายๆที่แบบใส่แล้วอากาศร้อนก็อยู่ได้แล้วขี่จักรยานตรวจงานแล้วก็รปภนี่รปภดั้งเดิมก็จะเป็นพวกแขกจริงๆเลยสมัยก่อนอย่างนั้นจะจะจำได้เพราะคนเก่าคนแก่อยู่กันนานแต่ตอนหลังมันเป็นบริษัทรปภซึ่งมันมีคนเข้าคนออก
เออ อืม ครับ เออ
พอเห็นแต่งตัวอย่างนี้เขาก็จะสงสัยว่าแบบลุงลุงเป็นใครลุงมาหาลุงมาหาลุงมาหาใครอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยท่านก็หัวเราะแต่ท่านไม่โกรธนะท่านไม่เคยโกรธหรือว่าถือสาเฮ้ยทำไมไม่รู้จักเจ้าของบริษัทเนี่ยไม่ท่านก็เข้าใจก็หัวเราะขำอะไรเงี้ยอืม
เฮ้ยใครหลุดหลุดมาวะเนี่ย เออ เออ เออเสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์เครื่องประดับแบรนด์เนมนี้ไม่
ไม่ไม่มีเลยรถท่านก็ขับ Toyota Starlet
แล้วโอ้โหนี่
รถนี้เป็นรถคลาสสิกปัจจุบันยังอยู่นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น partner ประเทศไหนสิ่งที่ทุกคนจะจำได้คือคุณเฉลียวสมัยก่อนโรงงานอยู่ข้างหลังท่านก็จะไปไปดูโรงงานด้วยกันแล้วก็ชวนขึ้นรถ
เออ
Starlet ท่านขับเองคันเล็กๆอ่ะขับรถพาไปดูในโรงงาน
เออ ก็ยังอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่รถนี้ยังยังใช้ได้อยู่ด้วย
โอ้ คุณสวิทย์คิดว่าเพราะอะไรครับทำให้คุณเฉลียวประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่มากมายมหาศาลได้มากขนาดนี้
ผมว่ามันก็หลายปัจจัยเนาะอย่างหนึ่งก็คือขยันความขยันความสู้แล้วก็มีปัญหาอะไรก็ไม่เคยไม่เคยยอมแพ้คำพูดติดปากท่านก็คือว่ามันไม่เห็นยากมันยากตรงไหนไม่ว่าเจอปัญหาอะไรใหญ่โตลูกน้องที่แบบว่าเครียดเนี่ยท่านก็จะบอกว่ามันยากตรงไหนนะเออไม่แต่ผมนะตอนที่มาช่วยทำงานท่านน่ะ
อืม ครับ
เจอปัญหาใหญ่ๆท่านก็จะถามว่ามันยากตรงไหนท่านไม่ใช่ไปพูดเพราะว่าต้องการให้กำลังใจนะแต่ท่านคิดอย่างนั้นจริงๆครับ
มันยากตรงไหนเออ
คือใช่คือด้วยความที่ผมเข้าใจได้ว่าคนผ่านประสบการณ์ชีวิตผ่านความลำบากมาเยอะผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะท่านก็จะรู้ว่าไม่ว่าจะยากขนาดไหนอะถ้ามันพยายามแล้วให้เวลากับมันเดี๋ยวมันจะมีทางออกซึ่งเหมาะกับโลโก้เรามากเลยกระทิงแดง
อืม
RedBull นี่คือลุยเต็มที่ใช่
เออเออมันสะท้อนมานะเห็นบอกโลโก้นี่คุณเฉลียวคุณพ่อท่านออกแบบเองอีก
ครับ เอาท่านคิดเองท่านคิดเองหมดตอนนั้นคือเราพยายามทำคือสมัยคุณพ่อพยายามทำให้เครื่องดื่มตัวใหม่ที่ท่านคิดเนี่ยทำไงให้ผู้บริโภคเขาจำได้ง่ายๆสมัยก่อนแบรนด์ต่างประเทศทั้งหลายจะเป็นชื่อยายาที่หนึ่งชื่อวิทยาศาสตร์จำยากมากแล้วท่านก็นึกว่าเฮ้ยอันนี้มัน
เออ
energy drink เนาะอยากทำยังไงให้คนจำง่ายทำยังไงเห็นปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยโลโก้นี้มีพลังแล้วท่านก็นึกถึงสัตว์ที่มีพลังยุคนั้นท่านนึกถึงกระทิงกระทิงสเปนเนาะที่สู้กับมาทาดอร์แล้วก็กระทิงชนกันเนี่ยมันมันมัน
อ่า อ๋อ
powerful มากแล้วก็สีแดงแน่นอนสีแดงมันคือความ active คือพลังก็จับกระทิงแดงแล้วก็ตรงกลางวงกลมสีเหลืองนี่คือพระอาทิตย์นะครับแหล่งพลังงานที่ยิ่งใหญ่สุดสำหรับมนุษยชาติ
อืม โอ้โหมาบวกพลังนี้
มารวมกันทั้งหมดเนี่ยถ้าบอกอันเนี้ยใครเห็นก็ต้องรู้สึกว่ามันคือ energy อันนั้นคือแบบว่าใช่เลยครับแล้วก็กระทิงแดงเรียกกันง่ายๆจำง่ายๆแบบนี้เลย
โอ้